กินตัวนี้ท่าปาท่องโก๋ก่อนนี่ หมูบ่นาง กินแซนด์วิชท่าปาท่องโก๋ อย่าว่าไปค่ายได เดี๋ยวปาท่องโก๋กลับมา กินไปก่อนอย่าไปซ่อมทางเขามาพี่ อย่างนี้นี่กินตัวนี้มันเหมิดนี่ เออ กินปลาตัวนี้ถ้าปลาตะโกแม่ว่า มาเอากินพี่อย่าไปกินใกล้แท้เดี๋ยวสิว่างเทียม นั่งลง
นี่
นั่ง
บ่ได้ ก็บ่ขายให้มันเพื่อน
ฮะ
เจ้าเดี๋ยวเราประจำมันเราเขาบ่มา
เออกินตัวนี้ปลาตะโกบ่มี เรากินให้มันเหมิดอย่ามาเห็นปลาตะโก
คือสอนเขาไปใส่วะ
โอ้ยนี่ อันน้ำหอนล่างเอา
คือสอนเขาไหม
ของหลาของแม่บ่เห็น
โอ้
ญาติเหลียวเบิ่งปลาตังโก กินตัวนี้พ่อ กินแซนด์วิชนี่นี่เราตัวเด็กกินแซนด์วิชไปกินไก่ไก่แซนด์วิชเพราะว่าก็
ไม่ได้แดก
<laughs> ว่าได้ว่างถิวนะ มาเอากินปลาทางแซนด์วิชนี่ให้หมด เออ เดี๋ยวไปใกล้ๆไหลกินปลาตังโกนี่ โอ้ยปลาตังโกบ่มีกินก็หลงไงบ่ได้กินหรอกหลง กินปลาตังกินแซนด์วิชหมดตั้ง3ก้อนล่ะพ่อล่ะ เอ้ยเปลี่ยนมาให้กินใหม่ อ่ะกินคือเศร้าเดี๋ยวนางลง
นี่ยังล่ะ
นะ
นี่คือหมอ โอ้บ่ เขาจบยัง
อาการบ่ต้องบ่ได้กินปลาท่องโกได้กินแซนด์วิชก็พอแล้วหลงอย่าเฮ็ดงกๆหลาย นี่เมื่อมันบ่มีมีเท่านั้น เอาไปซื้อแล้วมันบ่ได้เขาบ่ขายเจกตีกัน
แล้วเจ้าอื่นบ่ขายมันเลยมันเขาว่าจำเอา
เอาคันมีขาไผขามันบางทีล่ะอย่าไปดมเขาอย่าไปขอเขาหมดแล้ว หลง เดี๋ยวถ้ากินแซนด์วิชเดี๋ยวสิไปเอาแซนด์วิชมาให้กิน <laughs> มาไกลมาขอบ่มีหมดแล้ว มันหมดนั่งลง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวปล่อยกู
นั่งท่ากินอยู่นี่ล่ะหลงเดี๋ยวสิไปเอาแซนด์วิชมาให้กิน นะ กินตอนนี้ก็อิ่มให้หมดแซนด์วิชไป3ก้อนล่ะ ไปละบัดนี้ไปละ บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้กินเด้อ